สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง กับครูเกมนะคะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้คือ การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันหลักที่มีความสำคัญอย่างมากต่อประเทศไทย เนื่องจากสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับประเทศไทยมาช้านาน มีบทบาทสำคัญในการก่อร่างสร้างประเทศ และปกป้องผืนแผ่นดินไทย ให้คงอยู่ได้อย่างสงบร่มเย็นจนถึงทุกวันนี้ ประชาชนชาวไทยทั้งหลายจึงต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยเคารพเทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ยิ่งชีวิต คุณค่าความสำคัญของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณของแผ่นดินแล้ว ยังเป็นการสร้างเสริมความมั่นคงให้แก่สถาบันพระมหากษัตริย์ อีกทั้งยังสะท้อนถึงความสามัคคีของคนไทยที่กระทำสิ่งต่างๆ อันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในแต่ละด้าน โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลาง และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย การปฏิบัติตนเป็นผู้เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่หนึ่ง แสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยแสดงออกทั้งกาย วาจา ใจ การแสดงความเคารพต่อพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ หรือหากมีโอกาสได้เข้าเฝ้ารับเสด็จ ก็ต้องอยู่ในกิริยาอาการที่สงบ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินผ่าน เราก็ต้องแสดงความเคารพโดยการถวายคำนับ การปฏิบัติตนเป็นผู้เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ข้อที่สอง แนะนำการแสดงออกถึงการเทิดทูนพระมหากษัตริย์ โดยอธิบายวิธีการแสดงออกถึงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในลักษณะต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้ผู้อื่นได้นำไปปฏิบัติตามในโอกาสต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ข้อที่สาม น้อมนำพระบรมราโชวาทและหลักการทรงงานด้านต่างๆ มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยความพอเพียงและปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด การปฏิบัติตนเพื่อแนะนำผู้อื่นให้เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่หนึ่ง แสดงออกถึงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่สอง แนะนำการแสดงออกถึงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่สาม บอกเล่าความภาคภูมิใจในสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่สี่ อธิบายความสำคัญของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของพระบรมราโชวาทและหลักการทรงงาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีความห่วงใยพสกนิกรชาวไทยอยู่เสมอ พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ และทรงงานอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อให้ชาวไทยมีความสุข อยู่ดีกินดี ไม่ลำบาก และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระองค์ทรงพระราชทานพระบรมราโชวาท เพื่อเป็นประโยชน์ต่อชาวไทยไว้มากมาย พระบรมราโชวาท เป็นคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงพระราชทาน แก่ประชาชนชาวไทยในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา รวมถึงเป็นหลักในการดำเนินชีวิต การปฏิบัติหน้าที่ต่อตนเองเพื่อให้เกิดความสุข ความเจริญ และสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวม ต่อไปนี้นะคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่างพระบรมราโชวาท มาแนะนำนักเรียน เรื่องแรกนั่นก็คือ เรื่องการมีสติ แก้ไขปัญหาด้วยปัญญา ปัญหาทุกอย่างไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ มีทางแก้ไขได้ ถ้ารู้จักคิดให้ดี ปฏิบัติให้ถูก การคิดได้ดีนั้น มิใช่การคิดได้ด้วยลูกคิด หรือด้วยสมองกล เพราะโลกของเราในปัจจุบันนั้น จะวิวัฒนาการไปมากเพียงใดก็ตาม ก็ยังไม่มีเครื่องมืออันวิเศษชนิดใด สามารถขบคิดแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์ การขบคิดวินิจฉัยปัญหาจึงต้องใช้สติปัญญา คือคิดด้วยสติรู้ตัวอยู่เสมอ เพื่อหยุดยั้งและป้องกันความประมาทผิดพลาด และอคติต่างๆ มิให้เกิดขึ้น ช่วยให้การใช้ปัญญาพิจารณาปัญหาต่างๆ เป็นไปอย่างเที่ยงตรง ทำให้เห็นเหตุผลที่เกี่ยวเนื่องกันเป็นกระบวนการ ได้กระจ่างชัดทุกขั้นตอน พระบรมราโชวาท ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หนึ่ง สิงหา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เราสามารถน้อมนำพระบรมราโชวาท เรื่องการมีสติมาประยุกต์ใช้ได้ดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง รู้จักเตรียมความพร้อมในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจ ข้อที่สอง ดำเนินชีวิตอย่างมีสติอยู่เสมอ ข้อที่สาม เมื่อพบปัญหาต่างๆ ต้องไม่ตื่นตกใจ ข้อที่สี่ มีวิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆ หลักการทรงงานเรื่องความขยันอดทน หลักการทรงงานเรื่องความขยันอดทน การสร้างสรรค์ตนเอง การสร้างบ้านเมืองก็ตาม มิใช่ว่าสร้างในวันเดียว ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน เสียสละ แต่สำคัญที่สุดคือความอดทน คือไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดีงามนั้น ทำมันน่าเบื่อ บางทีเหมือนว่าไม่ได้ผล ไม่ดัง คือดูมันคร่ำครึทำดีนี่ แต่ขอรับรองว่าการทำให้ดีต้องมีความอดทน เวลาข้างหน้าจะเห็นผลแน่นอนในความอดทนของตนเอง ซึ่งเราสามารถน้อมนำพระบรมราโชวาทเรื่องขยัน อดทนมาประยุกต์ใช้ได้ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง มีความขยันในการศึกษาเล่าเรียนเพื่อหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่เสมอ สอง อดทนต่อการทำงานที่ยาก เช่น ต้องทำรายงานที่มีหัวข้อยาก ต้องช่วยทำงานบ้านหลายอย่าง เป็นต้น ข้อที่สาม ไม่ย่อท้อต่อการทำความดี เช่น การเสียสละ การช่วยเหลือผู้อื่น หลักการทรงงานเรื่องภูมิสังคม การพัฒนาจะต้องเป็นไปตามภูมิประเทศ ทางภูมิศาสตร์ และภูมิประเทศทางสังคมศาสตร์ ในสังคมวิทยา ภูมิประเทศตามสังคมวิทยาคือ นิสัยใจคอของคนเราจะไปบังคับให้คนคิดอย่างอื่นไม่ได้ เราต้องแนะนำ เราเข้าไปช่วยโดยที่จะคิดให้เขาเข้ากับเราไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าไปแล้ว เราเข้าไปช่วยดูว่าเขาต้องการอะไรจริงๆ เราก็อธิบายให้เขาเข้าใจ หลักการของการพัฒนานี้ก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง การพัฒนาโดยยึดหลักภูมิสังคมนั้น จะต้องยึดหลักขั้นตอนของการดำเนินการว่า ทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนสภาพแวดล้อมทุกอย่างลงตัว ดังเช่น ทฤษฎีการระเบิดจากข้างใน ซึ่งก็คือความพร้อมของทุกคนในสังคมนั้น ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันและพลังในการร่วมกันคิด ร่วมกันทำในสิ่งที่ทุกคนเห็นว่าเป็นปัญหา และจะต้องพัฒนาให้ก่อประโยชน์สุขแก่ส่วนรวมในสังคมนั้น และเมื่อพัฒนาสร้างความเข้มแข็งของชุมชนได้เองแล้ว จึงค่อยขยายการดำเนินงานออกสู่สังคมภายนอก หลักการทรงงานเรื่องขาดทุนคือกำไร หลักการทรงงานเรื่องขาดทุนคือกำไร Our loss is our gain การเสียคือการได้ ประเทศชาติก็จะก้าวหน้า และการที่คนอยู่ดีมีสุข เป็นการนับที่เป็นมูลค่าเงินไม่ได้ เราสามารถน้อมนำหลักการทรงงานเรื่องขาดทุนคือกำไรมาประยุกต์ใช้ได้ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ทำงานของตนเองให้ดีที่สุด ไม่หวังในเรื่องผลตอบแทนหรือกำไรเป็นหลัก แต่ให้คำนึงถึงผลดีที่เกิดกับส่วนรวมที่มาจากการทำงานของเรา ข้อที่สอง ดำเนินชีวิตด้วยความเสียสละ คือเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ เพราะเป็นการกระทำที่สร้างผลประโยชน์เพื่อส่วนรวม ข้อที่สาม ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าจะด้วยกำลังกาย กำลังทรัพย์ หรือความรู้ เพื่อให้โอกาสผู้อื่นสามารถช่วยเหลือตนเองได้ หลักการทรงงานเป็นแนวทางสำคัญที่เราควรน้อมนำมาปรับใช้ในชีวิต เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ต่างๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน การอยู่ร่วมกับผู้อื่น ดำเนินไปได้อย่างดี ประสบความสำเร็จ และมีความสุขอย่างพอเพียง พระบรมราโชวาทและหลักการทรงงาน เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับปวงชนชาวไทย เพราะเป็นคำสอนและแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่ง หากคนไทยทุกคนน้อมนำพระบรมราโชวาทและหลักการทรงงานไปใช้ในชีวิต ก็จะช่วยให้ชีวิตมีความสุข สามารถปฏิบัติการงานหน้าที่ของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยสร้างความสุข ความก้าวหน้าในด้านต่างๆ แก่ประเทศชาติได้อย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปวิดีโอของครูก็ได้จบลงแล้ว คุณครูก็จะมีการแนบใบงานเอาไว้ให้ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ พบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ